สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Ton Chiang Rai นะผม นี่จะมาดูน้องกระต่าย มินิเรสนะครับผมเพิ่งคลอดนะครับผม1วันครับผมคลอดตอนเช้านะนี่แม่เขา นะครับนี่ครับมินิเรสมินิเรสนะครับผม1วัน เมื่อเช้าผมไม่ได้มาดูนะครับผมแต่มันเห็นเมื่อวานเย็นละ เห็นเขากัดขนนะครับผมเขากัดขน เย็นนี้ออกมา4ตัวครับผม4ตัว1 2 3 4โอ้โหน่ารักมากเลยครับผม มินิเรสนะครับผมมินิเรสจำม่อมครับอายุ1วันนะครับอายุ1วัน กระต่ายมินิเรส ครับผม กระต่ายมินิเรสอายุ1วันนะครับผม คุมอย่าไปกวนเขามากครับผมอย่าไปกวนเขามาก ครับผม1วันครับผม น้องกระต่ายมินิเรสนะครับผมอายุ1วัน เลี้ยงง่ายๆครับผมเลี้ยงง่ายๆครับตอน เช้าก็ให้กินหญ้านะครับผม เย็นมาก็ให้กินหญ้ากับอาหารนะครับผม เนี่ยแม่เขา น้องกระต่ายมินิเรส นี่คุณแม่เขาสีขาวลูกก็ออกมาก็เป็นสีขาวหมดแล้วครับผมเมื่อกี้ลืมให้ดูครับสีขาวสังเกตยังไงนะครับผม ถ้าสีขาวๆนี่ครับแดงๆเนี่ยครับผม ถ้าเกิดแดงๆเนี่ยครับจะสีขาวหมดเลยครับผม ตัวแดงๆครับไม่มีหนังอะไรเงี้ยนะครับ ลูกจะเกิดมาก็จะเป็นสีขาวนะครับผม นี่น่าจะเป็นสีขาวนะครับผม ข้อควรระวังครับข้อควรระวังที่ผมเคยผ่านมานะครับผมก็คือระวังหนูอย่างเดียวนะครับหนูครับต้องปิดให้ดีนะครับตะข่าย กรงนะครับ ต้องปิดให้ดีนะครับผม ต้องระวังหนูไว้นะครับผม เจ้าหนูอันตรายที่สุด สำหรับกระต่ายน้อยนะครับผม กระต่ายน้อยต้องระวังหนู โอเคนะผมวันนี้ก็ไม่กวนเขามากแล้วครับผม ไปก่อนนะครับผม ยังไงแล้วก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ